วันนี้ป้าจะพาทำ ผัดถั่วงอก เต้าหู้ แล้วก็ป้าใส่หมูด้วยนะ ป้าใช้เต้าหู้หนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่นถั่วงอกหนึ่งชาม แล้วก็หมูหมูสับหมูสับ ต้นหอม กระเทียมเครื่องปรุงป้าไม่ได้วางนะ เดี๋ยวไปดูป้าทำนะ ผัดกระเทียมจ้า ใส่หมูนิดหน่อย น้ำปลานะ กะเอา พอประมาณ ใส่เต้าหู้ทอดลงไป เติมน้ำนิดหน่อย ต้องเติมน้ำนะ ถ้าไม่ใส่น้ำ เต้าหู้จืด เครื่องปรุงที่ไม่เข้าเนื้อเต้าหู้ ต้องใส่น้ำหน่อย ปรุงรสนะจ๊ะ เจียวเจียว หนึ่งช้อน อีกนิดนึง มันหอย ก็เอาอะประมาณสายตาเราอะไรประมาณหนึ่งช้อนอะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะป้าจะใส่เยอะหน่อย เต้าหู้ถั่วงอกจืด ถ้ารสจัดหน่อย ถั่วงอกก็จืดเต้าหู้ก็จืด แล้วก็ให้รสรสเขาจัดสักนิดนึง จะได้อร่อย อร่อย ผงปรุงหนึ่งช้อน ช้อนน้อยนะประมาณครึ่งช้อนชาแหละ ถ้าพูนก็ประมาณช้อนชา เคี่ยวให้ให้เขานิ่มก่อน ดำๆนี่กระเทียมพอตอนมาตักหมูกระเทียมก็เลย ไหม้ซะหน่อย ก็ตักหมูหมูมันแข็งไงเราจะแบ่งหมู ไหม้ ชิมก่อนชิมรสก่อน กลมกล่อมยัง ขาดอะไรจะได้เติม แล้วใส่ถั่วงอกแล้วเติมไม่ได้แล้ว ต้องรีบผัดรีบเอาขึ้น นี่ป้าไม่ได้ใส่ ใบขึ้นไส้นะ เพราะว่า ซื้อไม่ได้ มีแต่ต้นหอมใส่ต้นหอม เดี๋ยวจะว่าทำไมยังไม่ใส่ มีมี หัวต้นหอมป้าใส่ไปก่อนเพราะว่าเขาสุกยาก อร่อย ได้ที่แล้วพอดิบพอดี ต้นหอม ถั่วงอก ถั่วงอกนี่ประมาณสามขีดได้ไหม ป้าก็ไม่ได้ชั่งหรอกเขาใส่ถุงไว้แล้วก็หยิบซื้อมา เมนูประหยัดนะเนี่ย สำหรับคนลูกเยอะเนี่ย กินดีต่อสุขภาพด้วย เต้าหู้เนาะ เต้าหู้ก็มีประโยชน์ เมนูประหยัด นี่ พอถั่วงอกขึ้นใสๆแล้วก็ ใช้ได้แล้วนะ นานไปเดี๋ยว เหี่ยวไม่อร่อยไม่กรอบ ประมาณนี้ป้าพอแล้ว พอแล้วปิดไฟแล้วประมาณนี้ ผัดนานเดี๋ยวไม่กรอบ ได้ยินหรือเปล่าเนาะ เสร็จแล้วจ้าป้าตักเสิร์ฟแล้วนะ ผัดเต้าหู้ป้า แล้วก็ ถ้าใครชอบเผ็ดนะใส่พริกได้นะตำพริกใส่ได้ใส่พริกไทยได้แต่ช่วงนี้ป้าของดเผ็ดหน่อย นะถ้าถูกใจหรือชอบก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะช่วยกดไลค์ให้ป้าด้วยนะ YouTube จะได้เปิดการมองเห็นให้ป้านะ จบคลิปแค่นี้นะจ๊ะ